อ่าวันนี้มีพระอยู่หนึ่งกล่องนะครับ ลูกค้าส่งมาจากดูจากคลิป Reels นะอ้าวคนสวยมาไงจุ๊บหน่อย โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวส่องกันนะครับ นี่แท้นะครับ ปีสองหนึ่ง แล้วก็อันนี้ อันนี้ปีสองหนึ่งเหมือนกันออกวัดลวก อันนี้อีกองค์หนึ่งเป็นรุ่นปีสองหนึ่งเหมือนกันของธนาคารศรีนครนะครับ ทั้งหมดเป็นหลวงพ่อสุดทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องกำลังฉงนงงงวยกับองค์นี้องค์เดียวนะครับ ว่าจะทำผิวหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ขออนุญาตแกะทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วจะโอนเงินให้พี่นะครับ พรุ่งนี้นะครับเฮียมาร์คขอบคุณมากนะครับ